หว่านแล้วหว่านอีกปานว่าหน้าน้ำแดงเอาโลด
ฮะ หุยของไงของไง
เป็นคุ้นๆ มันหยังล่ะคือไผจวดๆมา มันของหยังมา เอ้อเอ้อเอ้ออ้ายอ้ายอ้าย
โอ้
อุ้ย อุ้ยพี่น้องหมานอีกแล้ว อุ้ยเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดีเอา เอาสะดุ้งมา
อุ้ยอุ้ย
เอาอีหยังล่ะ
ปลายังล่ะ
กำเอา กำใต้
โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อ
ปลากระป๋อง
มีนดงปลาขับควงบานนี่
เยี่ยม
ได้ทอดหนึ่งพอดีแล้วนั่นเดี๋ยวเบิ่งส่ง
โอ้อันเนี้ย
โอ้พี่น้อง เอามาเร็วมาเร็ว ปืดไปไป
พี่น้อง คนหมานพี่น้องคนหมาน เมื่อวานแหก็ได้เห็ด เออ ดอกหนึ่งมันจะได้หาได้ยก
แห้ง
มันจะได้ยกบ่ล่ะสะดุ้ง
มามามานี่มานี่ เห็นบ่ห้อยมันเน่า
คนบ่พอ ใช่ล่ะใช่ล่ะ โอ้พี่น้อง
ดอกนึงเดี๋ยวมันตกมาพี่ มันแต่ออกไหม
มาพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ ลงบ่ได้ขึ้นโคกมื้อนี้ลงน้ำ <laughs> เอ้า มันมันเด้อปูเด้อ คืออยากหมกปลาซิวพี่น้องพุ่นยำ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 อยู่
ยับยับอยู่แต่มันสิเขา
เออมึงมันสิเข้าบ่น้ำไหลครับน้ำไหลอยู่ แต่ว่ามันสิตื่นสะดุ้งบ่อันดับแรกก็สิเข้าอยู่นั่นละคิดว่า
แม่น
แต่ว่าบัตรสองบัตรสามสิเป็นจังได
แม่นมันเป็นอันสั่นได้แต่เก่ามันเนาะ
ลงไปได้บ่นี่
เกลือบูด ไปใส่เกลือบูดไป
อืม รุ่นบ่รุ่น จักนาที
จักหน่อยกันซ้อมมึงว่ามันเข้ามา
อืมซ้อมเบิ่งกัน
พุ่นเด้มันแล่นออกไปทางข้างพุ่นเด้
มันตื่นแล้ว
อืม มันต้องไปมองน้ำไหลๆนั่น
น้ำไหลมันก็บ่บ่เปลี่ยนแล้วผู้หม้องเฮาสิไปพุ่นละ นะเบิ่งมาดแรกพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้มันฮู้จักอะเอ๊ะแต่ว่าติดสะดุ้งแล้วพี่น้องอืม
มันต้องมองหุ่น
รุ่นติดสะดุ้งเลย
เอาขึ้นไปเก็บทางเทิง
อืม หลายตัวอยู่ติดสะดุ้งมันตื่น
มันต้องมองน้ำไหล
เออมันตื่น
อืม ว่ามันสิได้หมกหนึ่งพุ่นติ
<laughs> โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยเนาะมันเป็นตัวใหญ่
แม่นก็คือหยังอยู่
ปลาซิวใหญ่
พี่น้องมื้อนี้มาลอง ตึกแหกลางเว็นเบิ่ง ฟ้าครึ้ม มีอะไรไหม มีอะไรไหมครับ เด้ สอง สองราย
อืม
เอาแหขึ้นไปไว้ก็เห็นของดี
พี่น้อง คนหมานพี่น้องคนหมาน เมื่อวานแหก็ได้เห็ด เออ ดอกหนึ่งมันจะได้หาได้ยก
อย่าปากแห้ง
มันจะได้ยกบ่ล่ะสะดุ้ง
มามามานี่มานี่ นี่เห็นบ่ห้อยมันเน่า
คนบ่พอ ใช่ล่ะใช่ล่ะ โอ้พี่น้อง
ดอกนี้มันตกพี่ มันหัวแต่ออกไหม
มาตออกไหม
เขาสิได้หาเห็ดเขาสิได้หาปลา
เออเอาได้หาเห็ด
พ่อใหญ่นั่นเจ้าอย่าฟ้าวมาเด้อพ่อใหญ่นั่น
เออ สิได้หาเห็ดเพื่อน
พี่อีกดอกนะ
สองดอกเป็นสามดอก อืมสามดอก
บ่น่ะ
โอ้สี่ห้าดอกพี่น้องคน ตรงนี้มันเน่าพี่น้องนี่นี่เน่า อืม เมื่อวานแหก็ได้เห็ดครับ
แบบนี้แหละเฮาสิได้หาเห็ดบ่ได้หาดอก
นั่นนั่นแม่นบ่เนี่ยนั่นนั่นนั่นแม่นบ่
แม่นบ่บ่แม่นเด้
วานแม่นอยู่เลย บ่แม่นเฮ้ยตัวกันดอก
เจ้าของตัวเจ้าของ
ตัวของตัวกับของ
มีบ่พี่น้องมาลุ้นนำกัน
มีคนหนึ่งวานอยู่หั่น แม่น
หากินผู้ละทางเนาะ
มันแม่นได้อยู่ที่ประตูน้ำมัน คือบ่โดดวะ
คันแม่นว่างมายามมื้อแลงเนาะ มันนั่นนั่นพี่น้องมันทางมาเคยมามันมาบ่ได้มัน เป็นขี้ตม ต้องไปอีกทางหนึ่งมันไกล
ต้นไม้ ต้นไม้
มีแต่ไม้ ปลามันอยู่ป่าบัวบ่
อืม มันอยากลอยมากคือหยัง คนมากวนมันซื่อ เพราะว่ากันยามมาเลี้ยงมาจอบตึกนี่ห้อยปลา
แม่น
สลิดคักอยู่
มื้อแลงก็บ่ได้มา
อืม
ระวังปลากระแยง มันมี เด้อันเด้หลายตัวอยู่เด้อ <laughs> เห็นบ่อืมพุ่น
ปลาอันอิหยังเขาเอิ้น
มันสิออกมันสิออก
ปลาสอยแดง
ปลาซอยหางแดงเฮาเอิ้น
คลิปแดง ปลาสอยคลิปแดง
<laughs> ไผเอิ้นหยังก็สร้างเฮาเอิ้นจังซี่ แซ่บพี่น้อง กินได้เบิดโตผู้เขียวดี
ปลาสอยคลิปแดง
เบิ่งหน่อยล่ะพี่น้อง ผู้ใดเอาปลาถิ่มพุ่นเฮ็ดโตใหญ่ๆ
มามามา
โอ้ยมันแต่ที่โตนสัตว์แท้
เฮ้ยเมีย ทำไมนี่ขึ้นเมียเถอะวะ มาไทยอีกเหรอพี่
ออกสายจักหน่อย
อ๋อ
ลม ลมมา
ลมพัดพอดีว่าหัน หลายเลยเนาะดังหลายปาน
ดังว่ามันป่าติ่งคิงบ่ได้เนาะ
อืม
เจ้าซาว่าด่างได้คักพี่น้อง คันเฮามาเฮาด่างที่เฮามาใส่เฮาก็บ่อึด เอาปากกา
เอาบ่เอาบ่
เอาตัวไข่อยู่ หามันได้หมู่มันไปปน อืมแตกดีอยู่บัดนี้ไข่อยู่
เอ้าของใหม่เสือเลยเนี่ย
ปลาเงี้ยงตินั่น โอ้ยก็ดึงเอาไม้ขึ้นมานำแหน่มันของขาด
ฮะ ยังล่ะ
จักแล้ว
ปุ้ยขึ้นบักแง่มัน อย่าว่าเมีย
อืมน้ำอันนี้กำลังไหลเข้ามาเธอเบิ่งบักหอยบุญๆอยู่
<laughs> อย่าว่าเมียว่าหั่นเมีย บุ้ยขึ้นบักแง่เมียบ่หั่นก็บุ้ยอีก
คือบ่ คือบ่ลงไป
ฮะ เดี๋ยว
โอ้ยเขาเจ้า เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนู้นนี่ ของบ่คิดว่า
เขาเคยตึกอยู่ คือบ่ต่ำตึกตึกเนี้ย
โอ้บักหอยกำลังสิไหลเข้ามาหลาย ปลาเข็งปลาโอ้หลายตัวอยู่เธอหลายตัวอยู่ ปลาสอยคีบแดงมันปลาอีหยัง
ไปขึ้นไปเบิ่งเทิงๆไปไปขึ้นเบิ่ง
โอ้ยบ่แม่นปลาตัวนี้ติเนาะปลาเจ
หืมบุ๋ย
แต่เก่าปลาตะเพียนเด้เนาะ
เนี่ย บ่ตะกี้
แต่เก่าปลาตะเพียนเด้ โดด
บุ๋ยบักใหญ่นะ มันบานลายยาวบ่ได้
จุ่มออกแน่
มันมีตัวอยู่เว้ย
เครื่องออก
โอ้หลายตัวอยู่
ปลากระสูบก็มี
อืม
เอาละ
วันบ่มีตัวปลา ปลา
นี่พี่น้อง
วันบ่มีปลา
นี่อยู่ปลาขาวหน้าปลาจีปลากระสูบ งาม <laughs> เอาไล่ปลาข้อเขา เอ้ปลาสวยคีบแดง
โอ้หลายตัว
โอ้โอ้โอ้ เฝ้าขึ้นมาคือหลายตัวอยู่คือสิหลุดปลาตัวนี้มันโตยาว <laughs> ผู้ขึ้นก็ขึ้นยากทั้งหนักเฮียอู้หลายตัวอยู่เด้อ้าย เฮียสามตัวพี่น้องหลุด
บ่อน
<laughs> บ่อนดีดี ปลาเตะ ดึกขึ้นมา บ่เอาออกก็สิหลุด เอาสะดุ้งมัด
อุ้ยอุ้ย
เอ้าอีหยังล่ะ
ปลายังล่ะ
กำเอากำใต้
โอ้ โอ้ โอ้
อ๋อ พี่น้องเอาขึ้นมาขึ้นมากำแน่นๆ เอา
โอ้
บัดตอนว่าบุ้ยบัดบ่มีป่าบัดตอนนี้เงียบบัดมีป่า
ได้เอาว่าตะปลาตัวนั้น
หมานหมานแล้วพี่น้อง พี่น้อง บาทนี้ เอาฝ่ามือแทกพูดอ่ะพูดอ่ะอุ้ย อู้หมัน ลาบนี่กินบ่เบิดเด้นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง
หนึ่งจิ
เมียนหนึ่งหาป่ามาหลายๆ อู้หมานค่ะพี่น้อง
เจ็บปลาเจ็บ
ปกติถือปลาตะเพียนมันสิเต้นดงพุ่นเด้เนาะ อันนี้ละมิดซีรีอยู่
ใช่อยู่ห้อนเอามือลงไปเศร้า
เออ
ก่อน
แม่น มีไหม
วันเดี๋ยววัดปลาไปเจ้าบอกไหม
อืม <laughs> เร็วๆบัวบัวเร็วๆซ้ายซ้าย โอ้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง เพิ่นว่ามีปลาอยู่ในแหว่าซั่นมันสิเหลือบ่ ฟ้าวโตนลงไปเอา แหลงจากบัว <laughs> พื้นที่จำกัดเนาะ
ยังบ่จักตัวบ่
อืม เด้ ปลาอะไร
บ่ยังวะ แสดงว่ามันออก มันบ่อาจสิว่าลงพื้น
แหบ่ลงพื้นเลยเนาะ
เออ มันยังข้างบัวอยู่ ออกเร็ว
มันก็แล่นหาหม้องออกอยู่แล้วเนาะ มีปลาอะไร เอ๊ะปลาสร้อยขีบแดง ตัวหนึ่ง
โอ้ยปลาออกแล้ว พุ่นน่ะเบิ่งทุกบัว
อุ้ยปุ่นปลาเลียนออกจากฟังอ้าย ปลาเลียนออกจากฟัง
ก็เบิ่งได้เพียง
มันมึนตัวนี้
โอ้ย
ดาก
เอ้าโดด
ฮะฮะ ฮะ
โดดออกเนี่ย
ดากดำ โอ้ย บัดได้แท้พุ่น รอบเพิ่น เขาเจ้ามาลัด
นั่นนั่นสองตัวแล้วสามตัวแล้วเนี่ยโดด
ฮะ ฮะ
มันสิมีหลายอยู่ติ
จักสิว่าจังไดแล้ว เนี่ยสุดที่แล้วแม่เอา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 
โอ้ปลากระป๋อง
มันจะตัวใหญ่ๆแท้ ปาดมันสิได้ทอดพุ่นติน่ะ ระวัง กำถือเงียงแล้วเด้
นี่ปลากระป๋อง
มีนดงปลาขับขวางบาดนี่
นี่
ได้ทอดหนึ่งพอดีแล้วนั่นเดี๋ยวเบิ่งส่ง
โอ้อันเนี้ย
โอ้พี่น้อง เอามาเร็วมาเร็ว ไปไปจังไปเบิ่งกันไหม ครับพี่น้อง
มันมันมัน
มันคักอยู่บาทนี่
ใช่
คุ้มค่าเลยพี่น้อง ปาดขาวจากภาค เฮ้อส่งแตก
เต็มเต็มเลยป่าตัวนี้
หุ่นแล้ว <laughs> เต็มเต็มเลยป่าตัวนี้ท่าน หุ่นบุยอยู่ในแหผุนบักใหญ่เลยผุน
บ่ต่ำตึกตึกตึกพอได้เห็นอีกทีนี้เห็นมาก็ได้
บ่ต่ำเห็นบ่ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหันยังบ่ต่ำเนาะ
บ่จับแหที่แรกมันต่ำตึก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  โอ้ช่วงนี้ปลา
อืม อืมมันสิออกเด้อเธอ พ่อพ่อพ่ออย่าหยอกอีก
บอก ปลาคีบแดงหลาย
อืมปลาคีบแดงมาหาหม่องไข่ ปลาขนมกับนี่ โอ้นี่เด้อคูมันอีก เนาะ เอาไปไกลๆ <laughs> ขึ้นบ่ตึกแต่อยู่เทิงพี่ก็บ่ได้พี่น้องมันหกมันย่างลงมาปลาก็ตื่น ตื่นเร็วคือหยังนี่ โอ้ปลาบ่อนดีคักอยู่ มันแฮ่งบ่อนอยู่ไกลๆพุ่นเนาะ อืมปลากา
โอ้ย
ตัวบ่ใหญ่
ตัวน้อย
ปล่อย อืมปล่อยโลด
นี่ถือบ่วันไป
ว่านแล้วว่านอีกปานว่านาน้ำแดงเอาโลด
ฮะ หุ้ยของไงของไง
<laughs> เป็นคุ้นๆ <laughs> มันหยังล่ะคือไผจวดๆมา มันของหยังมา เอ้อเอ้อเอ้ออ้ายอ้ายอ้าย
โอ้
อุ้ย อุ้ยพี่น้องหมานอีกแล้ว อุ้ยเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาดีเอา
โอ้ตัวตัว
โอ้ยเนาะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
ไปขึ้นฟังขึ้นฟัง
อุ้ย
ขึ้นฟังขึ้นฟัง
ขึ้นจังสิขึ้นเอาแหตุ่มเอา
ไปออกนี้ออกนี้ขึ้นฟัง
พี่น้อง ปืด
โอ้ตีหนา
ขึ้นมาบัดนี้
ตีหนาเขาเลย
เฮ้ยบ่มาแล้วอุ้มเอาคักกระดอมันบ่ต่ำแหติที่เรียกๆว้ายแสดงว่า
โอ้ยก็ ตามมาทุกไทย
พี่น้อง
โอ้
บ่แม่นโตน้อยๆป๊าดบ่แม่นสิโลกว่าพุ่นติอ้าย
โอ้ โหเกิดมาเอาแต่ได้เป็นยิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เขาเผาเสย ว้ายเบิ่งมันสิดิ้นใส่มือเด้อเฮ้ยเฮ้ยมัน
โอ้
คมแท้ๆเด้ปลา ปาดคือหมานแท้มื้อนี้
คนหมานเนาะ
ได้ปลาตะเพียนใหญ่แล้วก็ได้ปลานิลใหญ่
โอ้ย
ปาดบ่คิดว่ามันสิมีปลานิลใหญ่พี่น้อง้
โอ
ปาด
โลกว่า
เอาจับดีๆ
เออเออ โอ้ ลูกเช้าได้กินแปะสะ
ลูกแห่งกินดีแปะซะอู้สุดยอดเลยพี่น้องพุ่น
เฮ้ย
ปาด พุ่นน่ะ
โลกว่า
เดี๋ยวเฮาไปสั่งเฮียนเฮา
โอ้
เห็นไหมพี่น้องแสดงว่ามันสิมานี่มันสิไปหนอง รอบเข้าเจ้า มันบ่ผ่านรอบไปได้ดอกอ้าย <laughs> พี่น้องปลาบ่อนดีดี ไปตึกเอาสะดุ้งให้หยัง
ไอ้กู
นี่ปลาตองกายออกมาจากบุงนั่นบ่มันคือเต้น บ่อนดีคักดีแน่แท้
บ่ต่ำบ่หันต่ำพุ้ย คนมันเนาะ
ของใหญ่ของใหญ่ว่างั้นเฮาว่าแม่นมันของใหม่มาเด้จังไหนจังว่าอั่น
ผู้นึงก็เห็นป่าคัก
บุญขี้ตมมาบัดที่นี่อั่น
ป่า ป่าต่ำเหียคักเนาะ
เป็นไผ่จวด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 มา เอา จุ่มรถจุ่มรถออกกระสร้างมันพุ่นแล้วได้ปลาแน่แล้วเพิ่นคุยได้เด้ปอดบักหอยแม่อ้าย
ขาดที่ได้ขาดที่มัน
ขาดสิได้เขาเจ้าเปิดไปบ่ฮอด หม้องอื่นไปเปิดหาบ่มีเลยมีหม้องนี้หม้องเดียวเออมีเท่านี้ล่ะ
เบิดล่ะ เอาเอาเทเทปลาซิวบ่ทีนี้เอา เทปลาซิว คุณ ได้สี่หาย่างพุ่นละเอา ไปเทเดียวมันคุ้มค่า <laughs> ไปทีเดียวคุ้มค่าเลย ปลาซิวก็สิได้มกสองมกพุ่นละ
หลายว่า
อืมเห็นบ่ มันบ่ค่อยได้ยกเลยปลาซิวไปบ้านแห
เก็บไว้
ได้สองหมกอยู่พี่น้องตัวหนึ่งตัวหนึ่ง อืม อันนี้เทปลามาที่นี่ อืม เอามา เอาสั่งพร้อมสั่งก่อน พูดนะโอ้
ตามมาหน่อยไป
แม่มได้โลแปดขีดพี่น้อง
ปาดปลานิ่นตัวนี้โลแปดขีด
โลแปดขีดเอาไปแช่น้ำเนี่ยเออ
โอ้โอ้ โอ้ยเห็นหัวหักเลย
เปียดก็หักไหม
ดิ้นแห้งเทละเท้า
เอาไปแช่น้ำไปเอาไปแช่น้ำ
ดิ้นแห้งเทละเท้า อุ้ยมันบ่มีแนวสิใส่เด้อล่ะ
เออ ใส่อันเอาอันถังหน่อยก่อน พี่น้อง เฮ็ดขาดเกิงเลย เฮ็ดขาดเกิงเลยป่าดินทีเดียว เอาตัวที่สองได้ตัวแรกครับนี่จะ ขีด เดี๋ยวหกขีดโอ้ เอา เดี๋ยวหกขีด โอ้ ปลาตะเพียนตัวนี้วะหกขีด ปลาหน่อย โอ้แสดงว่าบ่บ่ตุยหรอกคัน <laughs> บ่เป็นตะตุยหรอกคัน
ต้องกินแห้งอยู่
เออส่งดินแห้งอยู่ คนได้ฮอดปลาหอยแหม ได้ปลาได้หอย ได้เห็ด เอา คุ้มค่าครับนี่โคตรหมานนี่แหละมัน <laughs> ปลานิ่นว่าตัวน้อยพี่น้องเอ้ยโลแปดขีดครับ ตัวบ่น้อยเลย ไปเบิ่งกันมันก็ดิ่นแนวๆเถอะ
มันมันสิสวบปลาคอติ
อือปลาคอตื่นโอ้บ่ตายบ่บ่ตุยบ่ตุย ลอยดุงดุงบ่ตุยง่ายหรอกครับเอาอยู่นี่แหละคัน <laughs> โอ้สรุปผลงานหมานอีหลีครับมื้อนี้ <laughs>